ตัวอย่างหนัง
Predator
Killer of Killer
ปัจจุบันครับ
โอ้ยนึกว่าพูดผิด 3 2 1 ไปเลยจึ๊กกู้
เป็นแอนิเม
เอาเป็นแอนิเมชันเหรอ
เป็นแอนิเมชัน
ความรู้สึกเหมือน God of War เลย
เออเหมือนเลย คิดอยู่เหมือนกันนะ
<laughs> เดี๋ยวคล้ายๆวะ
นึกว่า God of War นะตอนแรก
นี่มันย้อนกลับไปนานมากไหมครับ อ๋อเห็นเครื่องบินรบแล้วเออน่าจะคล้ายๆสงครามเครื่องบินเก่าอยู่อ๋อมีความเป็น
สงครามโลกอะ สงครามโลก ญี่ปุ่นนี่นะ
เออญี่ปุ่นด้วยเหรอ
ซามูไร เออ
อย่าบอกว่ามันไป เอ้ามิถุนาอีกแล้วอ๋อแต่มันเข้าใน
โอ้ผู้ชายแล้ว
Disney Plus
ก็ เฮีย
เฮ้ยแม่งเท่นะดาบแบบบิด
เออ สวยนะ แอนิเมชันที่ทำดีเลย
อืม
เนี่ย God of War เนี่ยให้ชัดเลยนะ
อันนั้น Daredevil นะ
อืม
แล้วเป็น monster ที่มาที่ไหนมาแต่ละประเทศเหรอ่
นี Predator ว่ะ นี่ตัว Predator เท่ว่ะ
อันนี้มานินจา
เออ
อันนี้มาสงครามโลก
น่าจะในยุคสงครามโลกเลยพี่ เนี่ยยาน
เอ้ย Black Panther ไม่ใช่
Predator Predator คนเรื่อง เฮียเท่นะ
ตัวมันบึกยังเลยวะ
เออตัวบึกเลยอะตัวบึกกว่าในหนังอีกอะ
แต่มันโหดนะดูดิจานมัน
เออ
หายตัวได้พรางตัวได้
เอาจริงๆอะคนสู้ไม่ได้หรอกกับ Predator อะ
มันมองเราว่าว้าว
เฮีย เอ้ย
โอ้ยสิบ
เป็นแอนิเมชันติดเรทนะ
ติดเลย
เออ Predator
6 มิถุนา
อืม ใน Disney Plus Hotstar
เอ้ยน่าดูน่าดู
เออน่าดูอยู่เหมือนกันเป็นแอนิเมชันที่อยากดูอยู่เหมือนกัน
น่าดูมาก เออเป็นไงฮะเลือดสาดสมใจอยากไหม
ขึ้นต้นว่า Predator อ่ะมันเออมันคือผู้ล่า
มันคือผู้ล่านะเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปล่ามัน
ใช่
แล้วมันคืออะไรมันไม่ได้ล่ามนุษย์มันล่าเอเลี่ยนด้วย
อืมมันล่าหมดอ่ะ
เออ
มันคือเหมือนมันเป็นเกมของมันอ่ะ
อืมใช่
ใช่ พี่เคยดูปะล่ะ Predator ที่ผ่านมาที่เป็นหนังอ่ะ
พี่เคยดูนู่นน่ะสมัย
ใหม่นะเปล่าอาโนป่ะเอออาโน
อาโนเอออาโนชวาสเนเกอร์อะ
เอออาโนเล่นอ่ะ
เออ
ไอ้ที่พางตัวกับโคนอ่ะ
เออ แล้วก็ภาคใหม่ๆก็คือเอเลี่ยนปะทะพรีเดเตอร์เออ
Predator ใช่ไหมไอ้ที่แบบไปเจอเมืองเก่า
มีน้ำแข็งมีน้ำแข็งอะไรสักอย่าง
เมืองเออเมืองเก่าใต้น้ำแข็งไง
อืม
เออ
แล้วก็ล่าสุดก็เป็น Predator Prey ป่ะที่ย้อนกลับไปสมัยก่อนเลยอ่ะ
อ๋อเออ
เออใส่ชุดแบบชนป่าชนเขา
ใช่ เออ ที่แบบ
อะไรเงี้ย
ล่ากันกำลังเกิดสงครามมั้งตอนนั้นน่ะเกิดสงครามล่าเผ่าพันธุ์แล้วก็ไป
เอออะไรประมาณนั้นนั่นแหละเออ
วิ่งกันอ่ะเออ
แต่เราไม่เคยเจอในเวอร์ชั่นของแอนิเมชันเลยไง
ใช่เออใช่อ่ะอันเนี้ยเป็น
นี่คือเป็นแบบครั้งแรกเลยเนาะเออที่เป็นแบบวาดเป็นแบบแอนิเมชันแบบ
ครั้งแรก เออ
การ์ตูนหน่อยอะไรเงี้ย
แล้วก็ทำออกมาดูน่าดูเหมือนกันนะ
นึกเลยเลือดสาดเลยอ่ะ
เออน่าดูเหมือนกันนะ
โอ้ต้องดูนี่ดูดีๆนะพ่อแม่จะให้เด็กดูเนี่ยต้องดูดีๆนะเพราะมีฉากหนึ่งที่แบบว่า
เออ เออ
บิดแล้วดาบมันปุ๊บ
บิด หั่นทั้งตัวหั่นครึ่งตัว
หันครึ่งตัว หรือว่ายิงปืนเข้าไปคนขับเครื่องบินแล้วเลือดสาดเต็มเลยอะไรเงี้ยเออเดี๋ยวนี้แบบ
เออ
ไม่ค่อยมีการปิดกั้นเท่าไหร่เนาะเออเรื่องภาพอะไรต่างๆเนี่ยคือแบบมันก็จะเสพสื่อได้ง่ายนิดนึง
ใช่ อืม ดิสนีย์เขาเริ่มเปิดแล้วไงเมื่อก่อนเขาแบบเออไม่ได้รู้ความรุนแรงไม่ได้นะดิสนีย์เออไม่ได้แต่นี่เขาเริ่มเปิดแล้วตั้งแต่มี
เออ ไม่ได้เลยนะห้ามเลยแบบมีเลือดหัวหลุดตัวขาดอะไรเงี้ย
มาเวลเข้ามาเป็นของเขานะ
เออ
<laughs> เขาเริ่มเปิดมากขึ้นละเออ
ใช่เนาะก็อันนี้ก็ติดตามได้ในสตรีมมิ่งของ Disney Plus
อืม ดิสนีย์พลัสนะครับ
นะครับ ก็ Predator ครับผม